นี่คุณหายไปไหนมาครับเนี่ยผมติดต่อคุณไม่ได้เลยอะ
เรื่องมันยาวอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ออกมาเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
น่าจะยากนะคะ
ที่ชายหาดข้างๆบ้านมัน บ้านคุณตะวันนะครับ ไม่รู้ละยังไงผมก็จะรอ
ใจมากนะ วัฒนา
ตกลงทำเนียนอยู่ต่อเพื่อทำแผนสืบต่อหรือว่า คิดจะจำเขากันแน่เนี่ยฮะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะ